สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูคนไทยที่ใช้โปรกันนะครับส่วนเขาจะใช้โปรยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับผู้ต้องสงสัยที่คิดว่าใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับจะเป็นเบอร์1นะส่วนเบอร์3จะเป็นคนขับรถนะครับถ้าให้เบอร์1ขับเนี่ยมันอาจจะดิ่งเกินไปนะครับเขาก็เลยให้เบอร์3ขับแทนอะไรประมาณนี้นะ คนอยู่ตรงไหนนี้เขาจะรู้หมดทุกที่เลยนะครับ
โหดเกิน
พอยิงคนนั้นเสร็จนะครับเหมือนเขารู้ว่าจุดไหนบ้างมีคนนะครับ ดูนะครับ
อันนี้อันนี้
ดูจากลักษณะการขึ้นสโคปนะครับถ้าเขาขึ้นสโคปแบบนี้ก็แสดงว่าเขาเห็นคนทะลุกำแพงนั่นเองนะครับ
รู้อีกอันนี้อันนี้
ทุกคนเห็นไหมครับเขารู้หมดเลยนะว่าคนอยู่ตรงไหนอะ
ยังไงก็โผล่นะ ไม่เหลือ ไม่เหลือ
สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีคนส่งคลิปเขาครอบคลิปนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ เราอาจจะได้เห็นคลิปแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับแต่ก็สามารถดูโปรได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ในช็อตนี้ที่เราเห็นเขามองขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเขามองเห็นคนแบบทะลุเลยนะครับ ถ้าคนธรรมดาเขาจะไม่มองคนอย่างนี้นะครับเพราะว่ามองขึ้นไปมันก็ไม่เห็นอยู่ดีนะแต่โปรมองขึ้นไปมันเห็นนะครับ
สงสัยรีบเก็บแรงอะ เน้นคิว
สำหรับใครที่ไปเจอโปรมองทะลุนะครับถึงแม้ว่าเราจะแอบนิ่งแอบดีแค่ไหนมันไม่ได้ยินเสียงเราก็ตามนะครับมันรู้อยู่ดีนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะเพราะมันใช้โปรมองทะลุนั่นเองนะครับ
นะรู้ ฆ่ารัวๆ
ทุกคนดูช็อตนี้ดีนะครับ คนนี้เขาเป็นโปรเก็บแรงนะ ดูนะครับว่าเขาจะชาร์จคนหรือว่าดูคนยังไงนะ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ เหมือนเขาเห็นคนนะ มีการแอบรถด้วยนะครับ
ผมว่าเขาน่าจะเจอคนนะ
เนี่ยเห็นปะเหมือนเจอคนอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้น่าจะรู้นะครับว่าศัตรูทำอะไรอยู่นะ
เนี่ยเตรียมความพร้อมดื่มน้ำ ดู ขับรถไล่ เออ เข้าหัว นี้น่าชัดไป
ในช็อตนี้นะครับ เหมือนจะขับรถออกนะ แต่ว่ารู้ว่ามีคนมานะครับ เห็นปะมันรู้แล้วนะครับว่ามีคนมานะ
สุดยอดเลยเพื่อน ยอดยอด ลูกต่อลูก รู้อยู่ว่าต้องปาไกลนะนะ ยอดเพื่อนยอด นะฮะ
สำหรับ ID นี้นะครับก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเขาได้ rank con เลยนะครับถามว่าทำไมเขาถึงได้ rank con ทำไมเขาไม่โดนแบนนะครับก็เพราะว่าคนนี้เขาเล่นเนียนนั่นเองนะแล้วไม่มีใครจับได้เลยว่าเขาใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับจากที่เราเห็นเขาเล่นในคลิปนะครับเขาก็จะเล่นเหมือนกับคนเล่นเก่งเลยนะทำให้คนที่ดูเขาเล่นเนี่ยไม่ได้เอะใจหรือว่าไม่สงสัยว่าเขาใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับต่างคนก็เข้ามาดูแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปนะฮะโดยที่ไม่รู้ว่าคนนี้ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับแล้วทำให้เขาเล่นไปจนถึง rank con นะครับแล้วเล่นไป 264 แมตช์แบบใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับสำหรับ ID นี้นะครับเล่นแค่2ซีซั่นนะเพราะว่าเป็นแค่ ID ไก่นะครับ ID หลักอาจโดนมาหลาย ID แล้วนะครับเพราะว่าดูจากการเล่นแล้วน่าจะเล่นมาหลาย ID แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรนะครับผมบอกเลยนะมันใช้ได้เนียนไม่ตลอดหรอกนะครับมันต้องมีสักวันแหละที่จะมีคนจับได้เหมือนกับในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับ ID นี้ก็โดนแบนไปแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ